นะครับ หลังจากเฝ้าดูตอนนี้เกือบประมาณ10อีก10 11นาทีจะ5 ทุ่มนะครับ หลังจากช่วงประมาณ2 ทุ่มเห็นลำเดียวครับ ตอนนี้ครับ เห็นไม่ต่ำกว่า 4-5 ลำเลยนะครับ โดรนนู่นพระจันทร์ พอมันเห็นอยู่ที่โล่งครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับพี่ครับ เอาลำนู้นครับปึ๊บนู่นครับลำที่หนึ่ง พอเราถ่ายมุมไหนเมื่อกี้มันกระจายอยู่นะครับ แล้วมันจะหายไปหายนะครับ ลำที่หนึ่ง เอาที่อยู่ใกล้ๆหาย งั้นยกลำที่หนึ่ง ถอยกล้องกลับมา เอาฝอยท้ายลำที่สองให้เม็ดทีนี้ เห็นไหมผมมาเล่นเราใต้กองนี้เหลือมให้นี่ผมมาครับลำที่สอง เนี่ยบนมาในกองน้ำมันชัดเกินว่าชัดนะ เห็นไหม เห็นไหมพอยิงซูมนึง เห็นไหมมันถอยไปหลายไหมเราซูมครับต้องเขผมมันนี่เราได้
มันปิดไฟได้ไง
น่าจะนะผมบอกกันว่าให้ปนี้ กี่ลำวะว่ากี่ลำนะนี่
นี่นับเอานับได้เป็นแค่ทริปเลย ไม่ได้ทริปก็เกือบเลย
นี่พระจันทร์ครับนี่เป็นเตาถ่านนะครับไม่รู้มาเฝ้าดูอะไรครับ ต้องมีอะไรสักอย่างเพราะคนปกติไม่มาบินเล่นกลางคืนหลายชั่วโมงแบบนี้แน่นอนและที่สำคัญบินอยู่หลายลำในบริเวณเดียวกันนะครับ ไม่ต้องกลัวผมถ่ายลง YouTube ผมตัดต่อไม่เป็นแน่นอนครับ นี่โผล่มาครับเหมือนตอนนี้เรานั่งอยู่ที่โล่งแจ้งนะครับ
อยู่ที่มุมสูงๆมันปี
ซูมเข้าไปเห็นไหมครับนี่หนึ่งหนึ่งนับไม่ถูกเลยครับตอนนี้เพราะมันหาย ถอยหายไปบ้างแล้วก็เข้ามาบ้างเหมือนสลับกันเก็บภาพครับ หนึ่งถอยกลับมา ย้ายไปจุดที่สองลำที่สองนับไม่ถูกแล้วครับ จากประมาณ2 ทุ่มเห็นแค่ลำเดียวตอนนี้ไม่แน่ใจว่า น่าจะเกิน5เลยนะผมว่านะ
มัน
นี่อันนี้มาแล้วพวกมาแล้วนี่สองนี่มาแล้วจุดนี่
มัน
อีกลำนี่สอง นี่สามนี่สาม สามนี่นะพอซูมเข้าไปมันเห็นเลยว่าเป็นไฟกระพริบกระพริบเป็นสีไปเนี่ย
นี่มุมตานี่ก็มี
นี่
นี่ นั่นแหละกระพริบกระพริบมันไหม
นี่
มันสีไกลๆมันไม่รู้จะว่า
เนี่ยมาชัดแล้วบอยซ้ำลำนี้ หนึ่ง ผมรีบถ่ายนะครับ จะนับดูแต่คงนับยากครับ มันตอนนี้ตอนแรกเห็นแค่ลำเดียว สอง จะนับดูกี่ลำ เหมือนพอมันเห็นเราถ่ายแล้วมัน ถอยห่างไปไม่เราซูมเห็น สองนะครับ สาม หาย
จากทีแรกมันตัวตั้งทองกว่าด้วย
นี่ครับสาม ซึ่งมัน
มันไม่ใจเหมือนดาวเลยถูกดู
มันฟิตฟอ มันซึ่งมันคิดแล้วมันมาบินอยู่บริเวณเดียวเป็นไปได้เหรอ
ครับ มัน
ซึ่งตัวแบบนี้ไม่ใช่ตัวบ้าต้องบ้านะโดน
เราแรกมันดาวเราไม่ใช่ดาว
มันนั่นเลยเราเล่นก็ว่าเราเล่นยาบาเล่นอะไรร้อนเจือน ไม้นี่จริงเป็นตีทำงานนี่ครับเป็นเตาถ่านที่ทำงานนะครับสนใจสั่งถ่านเม้น ใต้คลิปนี้ได้นะครับ สั่งเป็นจำนวนเยอะๆแล้ว10 ล้อ20 ล้อ แต่ตอนนี้คือผมสงสัยครับดูเห็นมาสังเกต จากตั้งแต่2 ทุ่มยืนฉี่นึกว่าตอนแรกเป็นดาว ประจำเมืองหรือเปล่าไม่แน่ใจหรืออะไรดาวที่กระพริบนะครับ ตอนพอเห็นไกลๆไม่ชัดแต่พอหันไปอีกที หายแล้วพอเดินจะกลับมาที่รถเอ้ามาโผล่ตำแหน่งนี้ ก็งงครับแล้วเลยหยิบกล้องมือถือถ่ายพอซูมเข้าไปชัดเลยครับว่าไม่ใช่ดาวครับ เป็นไฟเหมือนสายรุ้งเลยครับไฟเทคไฟบาร์
ตัวตั้ง ไม่ใช่ดาวสักตัว
เป็นสีเป็นสีครับ บินว่อนเลยครับตอนนี้ที่สำคัญมันมาอยู่รวมกัน เวียนอยู่บริเวณนี้ครับ มีแต่คนทำงานนะครับนี่เตาถ่าน เตาเผาถ่าน ใครเราพูดนี่ใครรู้ มึงบ้ามึงเล่นยาหรือเปล่าหรืออะไรนะครับ แน่นอนเขาต้องคิดแบบนั้นแน่นอนเพราะถ้าใครพูดผมก็ไม่เชื่อ แต่พอผมได้จากเห็นตาก็ตอนแรกไม่เชื่อครับ หลังจากเดินมาที่กับรถหลังจากฉี่เสร็จนะครับมันย้ายจุดมาจากตอนแรกคิดว่าลำเดียวนะครับ ย้ายจุดมาแล้วตัดสินใจเอากล้องถ่ายดูจากคลิปแรกนี่เป็นคลิปที่4นะครับ3หรือ4นะครับ ตอนนี้ไม่ใช่ลำเดียวแน่นอนครับ พระจันทร์ พอเห็นเราอยู่ที่โล่ง มันก็หายครับผมเดินไปชูกล้องเมื่อกี้ที่โล่ง ครับรอบๆเตาเผาถ่านก็เป็นสวนปาล์ม สวนกล้วยสวนยางพารา1 2 3 4 4ตอนนี้ผมเป็น4นะ ตอนนี้ผมเห็นห้า แต่มันยังอยู่ไกลอยู่ครับ ผมไม่อยากจะแหงนกล้องไปเดี๋ยวมันหาย รอมันลงมาก่อนครับ เดี๋ยวจะดู ถ้าบางคนหาว่าเราอะไรดาวหรือเปล่า ดูนะครับ ก่อนหน้านี้มีดาวฟ้ามันโน่น แต่ตอนนี้ฟ้าโล่งครับ มีแต่เมฆ นี่เห็นซีนะครับ เดี๋ยวผมไม่หันกล้องไปก่อนนะครับ ให้หันดูแต่พระอาทิตย์พระจันทร์ก่อนนะครับ ให้มันลงมาใกล้ๆก่อน เดี๋ยวจะรีบถ่ายซูม แล้วก็ รีบกลับจะนับลำดูครับ บางลำก็อาจจะไม่ได้บินเข้ามาในรัศมีที่เราซูมไปเห็น คนปกติไม่มาเล่นโดรนกลางคืนแน่นอน หรืออาจจะมีแต่น้อย แต่ถ้าคนปกติ โดรนจำนวน ไม่ต่ำกว่า 4-5 ลำครับ จะมาบินอยู่บริเวณเดียวกันทำไม ถูกไหมครับ เดี๋ยวจะดูครับ เผื่อใครคิดว่ามึง อาการหนักหรือยังไง เล่นยามาหรือเปล่า เดี๋ยวรอมันมาใกล้ๆก่อนครับ นี่ครับ เริ่มลงมาแล้วครับ ลำนี้เริ่มลงมาครับ ลำนี้เริ่มลงมาครับ 1 2 3 4 5ผมเห็น5ตอนนี้ เดี๋ยวผมไม่อยากซูมไปทางไหนครับ เพราะเดี๋ยวมันหาย อ๋อลองซูมดูครับ นี่ หายครับพอผมหันกล้องไปทางไหนลำนั้นจะหายนะครับ ตอนนี้ ที่นับ ไม่น่าจะ5หรือมากกว่าครับ จากช่วงเราเริ่มเห็นแค่ลำเดียวเอาลำที่เห็นกันนะครับ ปั๊บ รีบเอ็นซูมไป เห็นไหมพอซูมพอเราอันนี้พอมันเห็นผมหันกล้องไปทางไหนลำนั้นจะหาย นี่เอาลำที่เห็นก่อน เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เป็นไฟกระพริบกระพริบอยู่ เฮ้ยมันเมื่อปิดไฟได้จริงไงบอยเหรอ เนี่ยผมจับตาเลยเนี่ยกองอยู่ดีไฟวูบดับไป เฮ้ยกี่ลำอ่ะนี่ นี่มัน เห็นไหมครับโอ้โหลำนี้สีแดงอย่างเดียวเลยเว้ย มันก็ต่อ ลำที่สาม ลำที่สี่ ผมรีบซูมรีบนั่นนะครับ เดี๋ยวมันหาย ลำที่ห้าไอ้เหลืองๆรุ่นประจันนะครับ ไหนวะ หายครับมันดีไฟแล้ว คือลำนี่สงสัยยังมันมาบินตำไรไรลำเดียวก็ว่าแปลกแล้วนะบินกัน 3-4-5 ชั่วโมงวันนี้ มัน ลำเดียวก็แปลกแล้วบินโดนที่บินนานวันนี้ลำไล่ต่างนะ ติ๊กมาบินอยู่บริเวณเดียวกันแล้ว เนี่ย ผมนั่งอยู่ที่โล่งครับมันเลยโผล่ไม่พร้อมกันผมหันกล้องทางไหนอีกลำจะโผล่มา และลำที่ผมส่องกล้องถือถ่ายมือถือซูมมันจะเหมือนถอยห่างไปครับเราก็จะไม่เห็น แต่พอผมหันทางอื่นไม่ได้ทางที่ไม่ได้หันกล้องมันก็เข้ามาใกล้เห็นไหมครับเมื่อกี้ ลำนี้ถ่ายไม่เห็น ตอนนี้ เฮ้ย นี่ ครับ ไปครับกระพริบกระพริบอยู่ แต่เหลืองๆนู่นไม่ใช่นะครับนู่นประจัน นี่รอบครับสนใจฐานอย่าลืมนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้ครับ โอ้โห จากคลิปแรกว่าเห็นลำเดียวสงสัยก็ประมาณ2 ทุ่ม ก่อนจะตัดสินใจมือถือมันถ่ายก็อยู่ดีมัน ย้ายตำแหน่ง แต่พอ4 ทุ่มมา 4-5 ทุ่มนี้โอ้โหโผล่มาเต็มเลยครับบริเวณเดียวกันด้วย อ้าว1 2เดี๋ยวนะ นี่ผมยังไม่ซูมเดี๋ยวพอหันกล้องทางไหนมันซูมมันหาย อึ๊บ เอ้ยนี่ไง หันไปทางไหน เหมือนมันดูอยู่เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับฟ้าโล่งไม่มีดาวแน่นอนครับ มีแต่ไอ้พวกเอาโดรนมาบินเนี่ยครับไม่รู้มาสืบอะไรแน่นอนครับ นึกภาพตามนะครับถ้าคนส่วนใหญ่ไม่น่าจะบินเล่นกลางคืนหรือมีอาจจะน้อย มีอาจจะน้อยนะครับนึกตามนะครับ และที่สำคัญ ตอนนี้ก็ จะ 4-5 ชั่วโมงนะครับ บินที่มันบินอยู่จากช่วงประมาณทุ่ม 2 ทุ่มผมเห็นแค่ลำเดียว ตอนนี้ไม่ต่ำกว่า น่าจะ5หรือมากกว่าแล้วนะครับ แล้วมาอยู่บริเวณเดียวกันด้วยครับที่สำคัญ เพราะถ้าเด็กหรือคนธรรมดาพวกเราเล่นใช่ไหมครับมันต้องบินดู เหมือนจะดูบ้านดูที่ดูทางอะไรใช่ไหมครับ มันต้องบินไปบินมาแล้วไม่น่าจะ 4-5 ชั่วโมงแบบนี้ครับแต่นี่บินอยู่บริเวณรอบๆเนี่ยครับหลายลำหลายชั่วโมงเลยนะครับ 1 2 3 4 5โอ้โหที่โผล่มา ไม่แน่ใจว่า5หรือ6แล้วนะครับ เดี๋ยวจะซูมดู4ลำที่เห็น 4-5 ลำที่เห็นกันนะครับ รีบซูมผมจะรีบซูมรีบนะครับอันนี้พระจันทร์นะครับ อ๋อหาย ถ้าเราพูดเนี่ยโอ้โหมึงไปเล่นยามาหรือเปล่าอย่างนู้นอย่างนี้มึงหลอนเล่นยามาใช่ไหม นะครับ ใครพูดผมก็ต้องคิดแบบนั้นแน่นอน อาการหนัก ต้องคิดว่าไอ้คนนั้นอาการหนักแต่พอว่าผมเจอตัวนี้ครับ วันนี้เป็นวันที่31คืนส่งท้ายปี2563เลยครับ จะเข้าปีคืนนี้ก็เข้าปี2564ผมเป็นคนขี้สงสัยอยู่แล้วครับยิ่งมาเจอแบบนี้โคตรสงสัยไปอีกครับ คนปกติไม่เล่นกลางคืนหรือมีอย่างที่บอกอาจจะน้อย ใช่ไหมครับแต่ถ้าบินคนเล่นเหมือนเราเล่นผมเล่นเนี่ย หรือใครที่เล่นมันก็เล่นโดรนมันก็น่าจะ บินไปมาดูภาพไม่น่าจะนาน3เป็น 4-5 ชั่วโมงแบบนี้นะครับ อันนี้นี่พระจันทร์นะครับสีเหลืองๆนี่ ใหญ่ชัดแบบนี้พระจันทร์ ไม่น่าถ้าคนเล่นเนี่ยไม่น่าจะบินมานานแบบนี้นะครับ และที่สำคัญไม่ใช่ลำเดียวครับที่อยู่แบบนี้หลายชั่วโมง 4-5 ชั่วโมง ที่สำคัญมาอยู่บริเวณเดียวด้วยครับ 4-5 ลำเนี่ยหรืออาจจะมากกว่า5 1 2 3 4โอ้ เดี๋ยวผมถ่ายไปจันทร์นะครับดูก่อนผมไม่อยากส่องกล้องไปทางไหนอยากให้มันลงมาพร้อมๆกันก่อน1 2 3 1 2 3 4 5โอเคครับ โอเค1 2 3 4 5โอ้โอ้โอ้กี่ลำอ่ะนี่ เดี๋ยวผมไม่อยากหันกล้องไปก่อนอยากให้เห็นชัดๆทุกลำก่อน เอาให้เห็นชัดๆทุกลำก่อนนะครับเดี๋ยวมองไกลๆนี่อาจจะในกล้องอาจจะไม่เห็น หรือแต่ผมมองตาเปล่านี่เห็นนะครับ แต่บางทีคุณอาจจะคิดว่ามันเป็นดาวหรือเปล่าแต่ให้มันลงมาชัดผมซูมให้ดูครับใจเป็นไฟเป็นสีรุ้งตามเหมือนตามเทคตามบาร์เลยครับกระพริบกระพริบ เดี๋ยวรอจังหวะนะครับ มันไม่บินมาใกล้เป็นพอมันสักทีพอผมหันกล้องไปทางไหนลำทางนั้นจะหาย 4-5 ลำที่อื่น 3-4 ลำอื่นจะโผล่มานะครับ3ไม่ใช่ตอนนี้น่าจะ5หรือมากกว่านะครับอ๋อลำที่เห็นก่อนอ๋อ ลองดู อยากได้ทันไหม หายไหมพอหันกล้องไปทางไหน มันจะหาย โอ้ พอหันกล้องทางไหนทางนั้นนะลำมันหาย
ตัวตั้งตองกว่าเลย ไม่ใจด้านเลย
โอ้ย สงสัยอยู่แล้วกี่ลงใต้ลงใต้ไปเลยผม เรายืนที่โล่งแจ้งครับ นี่ครับเห็นไหมเห็นไหม เดี๋ยวซูมไปมันอยู่ มันเห็นเราชัดเจนแน่นอนครับ แต่เดี๋ยวพอมันทำผมนี่ผมออกมาเดี๋ยวมันก็หายครับผมว่านะ พอผมออกมายืนถ่ายที่โล่ง ตอนนี้ลำเดียว ตอนนี้ผมนับได้อาจจะน่าจะ5ลำหรือมากกว่านะครับ นู่นด้วย บางคนคิดว่ามึงเล่นยามาหรือเปล่า หลอนหรือเปล่า <laughs> แต่ถ้าใครมาพูดผมก็คิดแบบนั้นเลยครับ ถ้าไม่ได้เห็นด้วยตัวเอง หรือไม่มีหลักฐาน แต่นี่ผม มีหลักฐานแน่นอนครับ เพราะเป็นวิดีโอผมถ่ายเองกับมือว่าผมตัดต่อไม่เป็น นะครับ อ๋อ ลำที่มันโผล่มาก่อนนะครับ พอผมหันหลัง พอผมไปถ่ายลำไหนลำนั้นจะหายครับ นี่ผมซูมหมดแม็กแล้วนะครับ เหมือนพอเราซูมไปหันกล้องไปทางไหนแล้วมันเห็นผมถ่าย เห็นเราถ่าย มันก็จะถอยออกห่างไปครับ โอเคครับ เก็บข้อสงสัยนี้ไว้ครับ แต่แน่นอน น่าจะต่ำมี5ลำแน่นอนครับ ที่สำคัญนึกภาพตามครับ นี่ เป็นที่มาของคลิปที่4 ตั้งแต่คลิปแรกตอนเห็นแรกครับ ตอนแรกคิดว่าดาว ประจำเมืองหรือดาวอะไรสักอย่างครับ ผมยืนฉี่อยู่นู่นครับ ด้านยืนฉี่อยู่ด้านนู่นครับ ยืนฉี่อยู่ด้านหลังขนำนู่นครับ แล้วมองเห็นลำหนึ่งจุดนู้น พอหันกลับไป เรียก น้าจะกลับ ใช่ไหมครับ หาย แล้วพอเดินมาที่รถ มันมาโผล่จุดนี้ มาโผล่อีกจุดหนึ่งแล้วผมว่าเฮ้ยมันกระพริบเหมือนกัน แต่จุดนู้นหายนี่ผมว่าไม่ใช่ดาวแล้วครับ เคลื่อนที่ได้แบบนี้ ไว้แบบนี้ ช่วงประมาณ2 ทุ่มนะครับถ่ายคลิปแรก แต่ตอนนี้ประมาณ5 ทุ่มคืนวันที่ คืนส่งท้ายปีอะครับ คืนนี้ข้ามปีใหม่อีก ตอนนี้เวลา 5 ทุ่ม 9 นาทีครับ อีกประมาณ51 นาทีจะเป็นคืน เอ้ย จะเป็นวันปีใหม่นะครับ ปี 2564 โอเคครับ ผมขอไป ซุ่มดูกันครับ นึกภาพตามอีกครั้งนะครับ คนปกติ ไม่น่าจะบินกลางคืนเอาโดรนมาบินได้ไง หรืออาจจะมีแต่น้อยนะครับ ใช่ไหมครับ และที่สำคัญถ้าเป็นคุณหรือผมเล่น มันอาจจะบินไม่นานเป็น 4-5 ชั่วโมงแบบนี้ใช่ไหมครับ และที่สำคัญตอน คุณถ้าเป็นคุณคุณจะซื้อลำเดียวไหมครับ หรือจะซื้อมาเป็น15 6หรือ5 4 5ลำ เพื่อมาบินเล่นอยู่บริเวณเดียว ไม่ใช่ครับ เพราะบินโดรนแบบนี้ไม่ใช่ถูกๆนะครับ แต่ที่สำคัญมันมาบินอยู่บริเวณเดียวหมดเลยครับ 4-5 ลำที่เห็นนะครับ หรืออาจจะมากกว่า นี่ครับ สนใจอย่าลืมนะครับ ขอปิดคลิปเท่านี้ครับ เก็บข้อสงสัยไว้ไปซุ่มดูครับ นี่ผมออกมาที่โล่งครับ มันเริ่มจะหายครับ เดี๋ยวตอนผมอยู่ใต้ต้นไม้ดูเริ่มโผล่มา เห็นไหมครับ สูงไม่เห็น ไม่เห็น ไม่เห็น โอเคครับ คนปกติเขาไม่น่าจะกลางคืนอยู่ครับ หรือมีอาจจะน้อยครับโดรน และที่สำคัญใครมันจะสมมติเป็นคุณหรือผมเล่นจะบินดูพื้นที่บ้านดูบริเวณอะไร ใช่ไหมครับ ไม่น่าจะ 4-5 ชั่วโมงนะผมว่านะ ที่ต้องกว้างเท่าไหร่คุณถึงจะบินได้ 4-5 ชั่วโมง และที่สำคัญ เป็นคุณคุณจะซื้อ 4-5 ลำหรือมากกว่าไหมครับมันบินอยู่บริเวณเดียวบริเวณเดียวกัน เป็น พอโดรนไม่ใช่ลำถูกๆนะครับ บินหลายชั่วโมงแบบนี้ นี่เป็นบริเวณเตาถ่านนะครับ และนี่ก็เป็นขนำ เป็นที่เผาถ่านขายนะครับ และบริเวณรอบๆก็เป็นสวน ปาล์มสวนกล้วย สวนยางพารานะครับ สนใจติดต่อ ใต้คลิปได้ครับ คอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยว วันเสาร์ที่นี้ผมต้องเดินทางไปทำงานต้องให้คนที่ทำงานอยู่ที่นี่ครับ คอยดูว่าคืนต่อๆไปจะมีอีกไหมนะครับ โอเคครับ ขอให้ทุกท่าน มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต เอาสิ่งไม่ดีอันตรายใดๆออกไปจากชีวิตให้หมด ทั้งตัวท่านครอบครัวท่านและทุกท่าน ที่รู้จักนะครับ สำหรับวันนี้ก็สุขสันต์สวัสดีปีใหม่ ต้อนรับปี 2564 นะครับผม นี่ครับ ลาไปก่อนนะครับ จากคลิปแรกด้วยถ่ายคลิปเดียว มา 2 3 4 ครับโผล่มาเรื่อยๆเป็นข้อสงสัยลาด้วยภาพ เมฆเข้าบังพระจันทร์นะครับ ปึ๊บโอเคครับ สนใจทานเมนได้คลิปได้นะครับ รถผ่าน สนใจทานคอมเมนต์ได้คลิปได้ครับ โอ เคครับ ขอแบบซุ่มดูเก็บข้อสงสัยไว้ในใจและวันหลังจะมาเฝ้าดูใหม่นะครับ พอไม่ได้หันกล้องไปทางไหนลำทางนั้นมันจะโผล่มาทันทีครับ เฮ้ยมันเหมือนเห็นไหมครับ มันปิดไฟได้ด้วยนะผมว่า โอเคครับ นี่คลิปที่ 4จะครึ่งชั่วโมงแล้วไม่ต้องห่วงครับผมตัดต่อไม่เป็นครับ เดี๋ยว ไม่รู้มันต้องมาสืบดูอะไรสักอย่างนะครับ ไม่งั้นไม่มาบิน 4-5 ลำหรือมากกว่าแน่นอนครับ บริเวณเดียวกันและหลายชั่วโมงครับ จะ 4-5 ชั่วโมงแล้ว โอเค ผมขอปิดคลิปเท่านี้ไปนั่งซุ่มดูก่อนนะครับเพราะผมเดินออกมาที่แจ้งนี่มันไม่ค่อยโผล่มาเลยครับ โอเคครับ ขอให้ท่านโชคดี ต้อนรับปี 2564 มีสิ่งดีเข้ามา เอาสิ่งไม่ดีอันตรายได้ทั้งปวงออกไปจากตัวทุกท่าน ครอบครัวท่าน และทุกท่านที่ทุกท่านรู้จักด้วยครับ สวัสดีปี 2564 ครับผม ปิดกันด้วยภาพพระจันทร์ที่มีเมฆเข้าบังครับ สวัสดีครับ